สวัสดีครับเพื่อนๆผมนะฮะเบนซ์บอยการยางจันทบุรี วันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะฮะเป็นแนวทางการแต่ง D-Max หัวเดี่ยวคันนี้นะฮะว่าสวยลงตัวขนาดไหนนะครับ สวยมากๆสำหรับคันนี้นะฮะล้อเลือกเป็นโปรวันสีเทากันนะฮะโช้คหน้านะฮะเป็น Profender ความสูงสวยๆยางหน้าใช้เป็นกู๊ดไลท์นะฮะสองหกห้านะครับนุ่มนวลแน่นอนนะฮะกับทรงด้านหน้านะฮะไปดูด้านหลังกันครับ ความสูงด้านหลังนะฮะก็ประมาณสามนิ้วสอดนะฮะสวยๆแล้วก็แปลงดุมห้ารูนะฮะให้ล้อมันหุบเข้าไปนะฮะก็สวยงามแน่นอนนะฮะ คันนี้ก็โดยรวมนะฮะค่อนข้างที่จะสวยมากนะฮะถูกใจจิ๊กโก๋แน่นอนครับผมคันนี้ ล้อยางโช้คอะไหล่แต่งทั้งหมด ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมมีของให้ลองเลยนะฮะ แล้วก็นะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์เพจร้านบอยการยางจันทบุรีด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ